ฮือฮา ลิซ่า เผยโพสต์ใหม่ นี่คือบ้านหลังใหม่ราคา สองร้อย ล้านที่เป็นข่าว หลังจากลิซ่า แบล็คพิงค์ เพิ่งสร้างเสียงฮือฮาด้วยการควักเงินกว่า สองร้อย ล้านบาทซื้อต่อบ้านหรูจากทายาทห้าง ลัส ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านที่ไฮโซ เซเลบริตี้ และคนดังเกาหลีอาศัยอยู่มากมายที่สุด ล่าสุดลิซ่าโพสต์ภาพใหม่ผ่านทางอินสตาแกรมเปิดเผยตัวเองที่ถ่ายอยู่ในห้องลองเสื้อผ้าสุดหรู ซึ่งชาวเน็ตต่างสงสัยว่านี่คือบ้านหลังใหม่ของลิซ่าที่เพิ่งซื้อหรือไม่